นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ การพัฒนากระบวนการคิดของเด็กปฐมวัย ด้วยการใช้ชุดสื่อผ้าอาหาร 5 หมู่ ตามทฤษฎีการคิดของมาร์ซาโน ทฤษฎีการคิดของมาร์ซาโนจะมีทั้งหมด 5 ด้าน ด้านที่ 1 การจัดจำแนกเปรียบเทียบ ด้านที่ 2 การจัดกลุ่ม ด้านที่ 3 การวิเคราะห์ข้อผิดพลาด ด้านที่ 4 การสรุปหลักการ และด้านที่ 5 การนำไปใช้ วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. เพื่อพัฒนากระบวนการคิดของเด็กปฐมวัยตามทฤษฎีการคิดของมาร์ซาโน โดยใช้ชุดสื่อผ้าอาหาร 5 หมู่ 2. เพื่อส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอาหาร 5 หมู่ และอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย 3. เพื่อสร้างเจตคติที่ดีและส่งเสริมพฤติกรรมการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในเด็กปฐมวัย ภาพตอนทำกิจกรรม กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหนูน้อยนักโภชนาการ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ภาพประกอบเป็นแฟลชการ์ดเพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารแต่ละหมู่ 2. คุณครูจะแนะนำเกี่ยวกับจาน แล้วก็ภาพที่ 3 จะเป็นฐานพีระมิดสามเหลี่ยม เหลี่ยมและมีแบ่งเป็น 5 หมู่ โดยแต่ละหมู่จะแบ่งตามสี แบ่งตามเลข โดยให้เด็กจับผ้าสักหลาดที่มีรูปลักษณะอาหารแต่ละหมู่ให้มาจัดอยู่ในหมู่เดียวกัน จากการจัดกิจกรรมจะพบได้ว่าเด็กสามารถทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุข สนุกสนาน และให้ความสนใจกับสื่อที่เป็นผ้าสักหลาดที่มีสีสันสดใส นอกเหนือจากนี้เด็กยังได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารแต่ละหมู่ และอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายของเด็กค่ะ ขอบคุณค่ะ